สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากหายไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงเป็ดย่างนะครับผม จริงๆคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะเป็ดย่างนะ จะพูดถึงเนื้อเป็ดทั้งก่อนนำมาทำเป็นเป็ดย่างด้วยนะครับ เรามาดูค่า pH ของเป็ดก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า7แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของเป็ดจะอยู่ที่ 5.5 มันมีกรดใช่ไหม แต่ว่าหลังจากที่หาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะครับผม ค่า pH อาหารที่มีค่า pH อยู่ในเกณฑ์ 5 6 7 เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอาการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลย ถ้าเราไม่ยัดไปเยอะนะครับผม แต่ ถ้าเองค่า pH เฉยๆอ่ะเป็ดกินได้แน่นอนครับผม แต่ว่า ในหลายๆเว็บที่ผมเจอเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นกรดไหลย้อนอยู่ ให้หลีกเลี่ยงเนื้อเป็ดนะครับผมทำไม เพราะว่าไขมันเยอะ คอเลสเตอรอลเยอะคือมันเยอะมากเลยนะแล้วก็เยอะมากกว่าเนื้อไก่ด้วย เยอะมากกว่าเนื้อไก่ไม่พอได้โปรตีนน้อยกว่าเนื้อไก่ด้วยนะครับผมนี่ผมแค่พูดถึงเป็ดเฉยๆนะยังไม่ได้พูดถึงเป็ดย่างนะถ้าเป็ดย่างอ่ะหนังก็ค่อนข้างมันใช่ไหม แล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยงน้ำจิ้มด้วยน้ำราดด้วยซึ่งน้ำจิ้มน้ำราดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำส้มสายชูหรือว่าซีอิ๊วที่ค่อนข้างเยอะผงชูรสอะไรทำนองนี้ แต่ว่าถ้าหากที่อ้างอิงเนี่ยเดิมทีถ้าหากไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนอ่ะเนื้อเป็ดอ่ะถ้าคนที่อยากคุมน้ำหนักอ่ะเนื้อเป็ดเขาก็จะหลีกเลี่ยงกันนะผมเพราะว่ามันไขมันอ่ะจะค่อนข้างเยอะคนที่เป็นกรดไหลย้อนถ้ากินอาหารที่แบบไขมันค่อนข้างเยอะอ่ะ กรดในกระเพาะจะหลั่งมามากกว่าเดิมนะผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเป็ดมันก็อาจจะทำให้แน่นท้องได้มากกว่าเนื้อไก่นะครับผม ซึ่งถ้าอิงตามเว็บก็เขาบอกว่าให้เราหลีกเลี่ยงเนื้อเป็ดนะครับผมถ้าเป็นกรดไหลย้อน จริงๆตาม ผมก็คิดว่ามันไม่ได้ อันนี้ส่วนตัวนะตอนที่ผมเป็นกรดไหลย้อนอ่ะผมกินเนื้อเป็ดแต่ผมก็ไม่ได้แต่รู้สึกอึดอัดอะไรนะ อันนี้ผมก็คิดว่าร่างกายแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน บางคนอ่ะแพ้ยาตัวนี้บางคนกินยาตัวนี้ได้บางคนแพ้อาหารทะเลบางคนไม่แพ้อาหารทะเลบางคนที่เป็นกรดไหลย้อนกินเนื้อเป็ดไปอ่ะก็อาจจะทำให้เกิดอาการแน่นท้องหรือว่าปวดอกแสบอกได้ ตามในเว็บต่างประเทศเขาบอกว่า ถ้าหากคนที่มีอาการกรดไหลย้อนแล้วก็แบบแน่นอกด้วยก็เนื้อเป็ดก็หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับผม ดังนั้น ถ้าให้ผมแนะนำก็ เนื้อสัตว์จริงๆที่เหมาะกับคนกรดไหลย้อนอ่ะคือเนื้อไก่กับเนื้อปลานะครับผม ไอเนื้อปลานี่ไม่ใช่เนื้อปลาจากซอสจากปลากระป๋องมะเขือเทศนะไอ้นั้นคนเป็นกรดไหลย้อนกินปลากระป๋อง ที่มีมะเขือเทศไม่ได้ ทำไม ลองไปค้นหาในช่องของผมดู ก็ ต้องบอกว่า ฟันธงเลยคนเป็นกรดไหลย้อนนะควรหลีกเลี่ยงเนื้อเป็ดก่อนดีกว่านะผมเพราะว่ามันมีไขมันที่ค่อนข้างเยอะเยอะกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไป ก็ไม่ทั่วไปก็เอาเป็นว่าเยอะกว่าเนื้อไก่แล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ